พี่น้องหลายขนาดเลยวะ เสีย มาพอแล้ว ตอนนี้กำลัง คั่วนะครับลอกหนังครับช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับ มื้อนี้นะครับมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ หมายของเราก็คือไต่เขียดพี่น้องอ่าค่ำคืนนี้นะครับ นี่พี่น้องเห็นแล้วได้เขียด เขียดกันหลายแน่นะครับ กำลังคุบกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นเขียดหยังถ้าเบิ้งนะพี่น้องถ้าเบิ้ง นะครับ <laughs> นี่พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ้งนี่นี่ เนี่ยเขียดเขียวพี่น้องนี่เขียดจิกนะครับพี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ อ่าทางอำเภอพระเจริญกับเขียดนี่นะพี่น้องนี่มากับบ่าวมุกนะครับเมื่อเมืองกันนะครับมากับไอ้ายนะครับ นี่ ได้ได้สักพักหนึ่งพี่น้อง อ่ะได้สักพักหนึ่งแล้วนี่พี่น้องนี่ ดูนะพี่น้อง หาคุณไต่นะครับเขียดนะครับ เอาถ้าเบิกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะพี่น้องเห็นแล้วเด้อพี่น้องนี่ ฮึบมานะครับ
หาเขียดเขียว
หากินน้ำ ขึ้นพี่น้องมือนี่
หากินของแปลก
หากินกบเขียวพี่น้องเขียดเขียวนะครับพูด พี่พาพี่น้องไปนะครับไปเบิ่ง พาพี่น้องเห็นเลยแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย โอ้พี่น้องหลายขนาดเลยวะ ใส่ใส่ถุงให้บ่าวที่เป็นผู้ไทยใส่ถุงเก็บ เก็บเขียด ถือถุงเขียดนะพี่น้อง บู๊ยพี่น้อง แล้วบางอย่างนี่ตัวนี้นี่ท่านละ พี่น้องกำลังยังมากเลยเด็ นี่พี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าคุบเลย เนี่ยนี่นี่นี่พี่น้อง ตกไงได้วะฮึบ โอ้เมนูนะครับบ่าวทินมือเอื้อนเศร้านะครับว่าจะ อ่าเฮ็ดเมนูแบบพิสดาร <laughs> กูนะบุ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง <laughs> อ่ะไปรุ่นอีกนะครับต่อไปนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  ปลาพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอา นี่มึงเซ็ตไป เขียดนะครับ เฮ้ยเห็นแล้วบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกแล้วอย่าฟังอย่าฟัง นี่ที่ตัวนี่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  เข้าไปดิ ก็ฟัง ว่าข้างแล้ว นี่ แม่นบ่ บ่แม่น <laughs> แม่นบ่ ข้างข้างนี่นะ เขาจะใส่เบ็ดปอบบ่ นี่นี่ นี่นี่ เนี่ยทายไปเลย อืม คนนี้ตัวหนึ่งนู้นนักกระมง นี่ดิวู้ยสองสาม นี่นี่ เนี่ย อืม โง่กันบ่ พี่เดียวตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ โอ้หยางงามว่ะ อืมว่ามันกดฮะ พี่ หามาพี่หามาพี่ เห็นบ่ หึ ไต่เขียด หึ <laughs> เอา อึ๊บ แผนกคูบเขียด โอ้ย ครับน้องครับครับ เอาถ้าเบิ่งอีกนะครับช่วงยามเช้านะครับ ตอนเช้าตอนบ่าวทินได้ คั่วได้ตอนหมักตอนเฮ็ดนะครับตอนย่างนะครับถ้าเบิ่งตอนคั่วนะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ ละอื่นเช้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งนั่นกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับเมื่อคืนก็ หากินยามคืนแล้วกันมายามมื้อเช้าบัดนี้นะครับเอามาเบิ่งบรรยากาศนะครับที่เมื่อคืนไปนะครับที่ไปไต่เขียดมานะครับ นี่นะครับมาพอแล้ว ตอนนี้กำลัง คั่วนะครับลอกหนังออกแล้วนะครับสักพักหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็ลอกหนังออกนะครับ นี่นะโอ้ยเขียดแม่บ้านเป็นผู้คั่ว อ่า จะเสียบนะพี่น้องเนาะเขียดเนาะโอ้ยตัวใหญ่ๆไข่ ไข่มันนะพี่น้องแต่ว่าบ่เอานะครับเอาแต่ตัวมันเนื้อมันนะครับ อ่าว่าจะไปย่างแล้วนะครับ ย่างมักดีๆใส่รสดีใส่กระเทียมพี่น้องให้แซ่บๆอ่ะย่างแล้วก็ ย่างมื้อแรกก็ทอดกินได้ตำบักถั่วตำบักหุ่งเสร็จแล้วพี่น้อง อ่ะ ลูกสาวก็พร้อมใจเด้นตำเครื่องนะครับตำกระเทียม พี่มาเบิ่งลูกสาวพี่ ครับอีหล่าทำอะไรลูก ทำอะไรนี่ ตำกระเทียมมาลูก โอ้โหนะ ลูกสาวเป็นผู้ตำกระเทียม ตำแหลกแล้วบ่ นะครับพร้อมจะมักนะครับ สำหรับพี่น้องช่วงมักนะครับขั้นตอนวิธีการมักนะครับเดี๋ยวบ่าวทินเมืองบึงกาฬเดี๋ยวไทย เอฟ ซี เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ โอ้ได้หลายพอสมควรนะครับพี่น้องอ่าประมาณจักสองโลนะครับพอได้อยู่ดอก แป๊บเดียวใส่ใส่ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง อ้าว มาฮอดขั้นตอนนะครับขั้นตอน เสร็จแล้วนะครับเสร็จสิ้นการคั่วนะครับมันล้างน้ำซะก่อน ให้มันสะอาดนะครับล้างดีๆนะครับ เสร็จขั้นตอนมันสะอาดนะครับมันจังแซ่บจังเป็นตะกินนะพี่น้องพูดนะโอ้ย เนื้อแม่ขาวจุนพูนนี่พี่น้อง พูดนะล้างเรียบร้อยแล้ว ขันมันแซ่บเท่านาเดี๋ยวบ่าวทินเมืองบึงกาฬไปไต่มาขายพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ถ้าสร้างเนั่นในบ้านผมกำลัง นะครับ พูดนะ โอ้ เป็นแต่แม่บ้านเป็นแต่ เฮ็ดกินเป็นแต่แซ่บอยู่นี่เนาะ มาอีหลาเร็วเสร็จไปลูกมามาหมักเร็ว เอาเครื่องมาเร็ว มามา ก็ทำไม ตอนนี้กำลังหมักพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปแล้วใส่รสดีลงไปแล้วนะครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่ซอสพี่น้องซอสเบิด <laughs> อุ้ยนี่นะครับหน้าตามันก็เป็นจังซี่เลยนี่พี่น้อง หน้าตาออกมาก็เป็นขาวคุ้นๆหอมๆเลยพี่น้อง พร้อมที่ย่างพร้อมจะจี้จะปิ้งแล้ว ปิ้งก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับ มันหมักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบพ้อกันกับบ่าวทินเมืองบึงกาฬใหม่นะครับ อาจจะมีสิ่งดีๆมาปั่นพี่พี่น้องให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ